สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นคลิป random ของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้มาดูกันเลยว่ารักแท้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เชื่อแล้วก็ยังศรัทธาในรักแท้ว่าคุณจะได้เจอ คุณก็จะได้เจอนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ รับชมได้ทุกธาตุทุกราศีค่ะพลังงานคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามานั่นหมายถึงคุณกำลัง จะได้เจอรักแท้นะ รักแท้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่ม เปิดไพ่ อ่านดวงชะตารักแท้ของคุณกันเลยนะ รักแท้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ หนึ่งถ้วยเป็นความรักที่จริงใจ หนึ่งถ้วยก็คือความรักที่ เขาทำให้คุณรู้สึกใจฟูอะ โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอนะคะ หนึ่งถ้วยคือพลังงานของความรักครั้งใหม่คนใหม่ๆนะคะ นกเชื่อว่ารักครั้งใหม่ของคุณรักแท้ของคุณ อ่ารักแท้ของคุณจะเป็นความรักครั้งใหม่นะขึ้นไพ่หนึ่งถ้วย เนาะจะเป็นความรักที่รู้สึกดีต่อกัน รักคุณอย่างจริงใจแล้วก็คุณจะสัมผัสแล้วก็รู้สึกได้นะ พลังงานชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนนะ รักแท้ของคุณอาจจะเจอกันผ่านสังคมผ่านโลกออนไลน์ผ่านงานได้ด้วยนะ สี่ถ้วย หกไม้ อืมเขาน่าจะเป็นคนที่ เป็นฝ่ายเข้าหาคุณน่ะหยิบยื่นไมตรีเข้าหาคุณหรือเป็นในลักษณะที่เขาอาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณ ถอดใจในเรื่องของความรักไปแล้วก็ได้นะขึ้นไพ่ห้าดาบคุณอาจจะเพิ่งเลิกรากับความรักครั้งเก่าหรือว่าคุณ อืมคุณไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วแล้วก็คนคนนี้ก็เข้ามานะคะจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะเจอกันผ่านงานได้นะคะขึ้นไพ่หกไม้แล้วก็รักครั้งใหม่ของคุณน่ะเขาเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ อาจจะมีขี้งอนขี้น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ง้อเก่งนะนกรู้สึกว่าอย่างนั้นแล้วก็เป็นคนที่ดูดีนะคะเป็นคนที่ ฮอตคนหนึ่งเลยนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเป็นคนที่ฮอตแล้วก็มีคนแบบสนใจเขามากๆเป็นที่ยอมรับของ ใครหลายๆคนนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณเป็นอย่างไรอีกคะรักแท้ของคุณค่ะ รักแท้ของคุณ หกถ้วยเป็นรักต่างวัย เป็นคนในอดีตชาติก็ได้คุณจะรู้สึกคุ้นเคยกับคนคนนี้อย่างบอกไม่ถูกนะคะแม้ว่าคุณจะเพิ่งเพิ่งคุยกันเจอกันนะคะคุณจะรู้สึกปลอดภัยคุณจะรู้สึก อุ่นใจนะคะ หกดาบเป็นความรักครั้งใหม่ที่ ที่คุณไม่เคยเจอนะคะอาจจะเป็นความรักใน รูปแบบใหม่สำหรับคุณ เจอกันผ่านงานผ่านการท่องเที่ยวผ่านการเดินทางนะคะหรือ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณ อยู่ห่างไกลกันก็ได้ มีวัยที่แตกต่างกันอะไรแบบนี้นะ ซึ่งคุณอาจจะไม่เคยเจอความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ The Hierophant นะคะ ต่างกันในเรื่องของศาสนาก็ได้นะ คนคนนี้เป็นคนใจดีนะ เป็นคนใจดี เป็นคนสบายสบาย อืม โอ้โห รัก รักแท้ของคุณก็ตามหัวข้อเลยนะ เขารักแล้วก็จริงใจกับคุณมากๆ จะเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณนะคะ support คุณเสมอ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ให้เกียรติคุณมากๆ ขึ้นไพ่สังฆราชอะค่ะ นะ สังฆราชา เอ่อ ไพ่พระนะคะ อ่ะ เขา เขาให้เกียรติคุณมากๆ จริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากนะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ มีคนให้เกียรติให้ความเคารพนับถือก็ได้นะ คนคนนี้นะ อาจจะแต่งงานช้าได้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ไพ่สังฆราชนะ แล้วก็เป็นคนทางไกลได้ค่ะ พลังงานชาวธาตุน้ำขึ้นมา กรกฎพิจิกมีนชาวราศีพฤษภขึ้นมา เป็นคนทางไกล เป็นคนในเครื่องแบบได้นะ เป็นทหารราชการตำรวจ นักเดินทางนะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะ คนคนนี้เป็นคนอบอุ่น มีเสน่ห์ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เจอกันผ่านการเดินทางได้นะ คนคนนี้มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะเคยแต่งงานเนาะ ในกรณีบางท่านบางคนคุณอาจจะเจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการนะคะ อยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้นะ คนคนนี้ อืม เขาอาจจะเคยผิดหวังในความรักมาแล้วเขาก็โสดมานานเลยอะไรแบบนี้นะ หรือไม่งั้นก็คือเคยผ่านการแต่งงานนะคะ ต้องบอกเป็นสองกรณีนะ อ่า ประมาณนั้นเนาะ คุณจะได้เจอเขานะคะ ขึ้นไพ่เดทเนี่ย พลังงานพ่อม่ายแม่ม่าย มีความเป็นไปได้สูงที่เขาอาจจะเป็นม่ายนั่นเองนะคะ ชาวราศีพิจิกก็มา รักแท้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ รักแท้ของคุณที่คุณจะได้เจอหนึ่งไม้ คุณคือโอกาสที่ดีที่เข้ามาในชีวิตเขาเลยแหละ เขาจะต้องแบบคว้าไว้นะคะ เขาจะไม่ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอน เป็นคนที่มีความสม่ำเสมอใส่ใจในรายละเอียดของคุณทุกๆอย่างนะคะ น่ารักอ่อนโยนอะคนคนนี้นะ Knight of Swords ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆนะ อ่า เป็นคนที่อาจจะดูใจร้อนนะคะ ก็คืออาจจะใจร้อนในบางเรื่องนะคะ เขาก็มีความใจเย็นอยู่ นกว่าเขาก็อาจจะมีหลายๆอารมณ์อยู่ในคนคนเดียวกันอะไรแบบนี้นะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ อืม เดี๋ยวขอขยาย Knight of Swords The Lover โอ้โห เวลาเขารักใครนะ ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึง Knight of Swords เนี่ย ไม่ใช่แค่ความแบบหุนหันพลันแล่นหรือว่าเขาใจร้อนอะไรนะ นกมองว่า เวลาเขารักใครอ่ะเขาจะเข้าหาเลย แล้วเขาก็จะแบบไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคใดๆที่มีนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย ต่อให้เขามีคู่แข่งนะคะ หรือมีความยากลำบากอะไรที่มัน ที่มันมีในความสัมพันธ์อ่ะ เขาจะไม่กลัวคนคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจกับความรักที่เขามีให้กับคุณมากๆ เวลาเขาชอบเขาก็จะแบบ ชอบเลยแสดงออกนะคะ ถ้าอยู่ไกลกันก็จะมาเจอเลยอะไรแบบเนี้ย เขาจะไม่รีรออะไรนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณเขาตกหลุมรัก อ่า ตกหลุมรักแล้วก็ค่อนข้างที่จะคลั่งรัก คือแสดงออกชัดเจน ไม่ ไม่ช้าค่ะ เวลาแบบเจอเนี่ย อ่ะ อาจจะสักประมาณเดือนนึงก็มาเจอคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดอยู่ห่างไกลกันนะ ยกตัวอย่างนะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น เขาจะเป็นฝ่ายที่จะเข้าหาคุณแสดงออก มากกว่านะคะ มาดูกันซิ แล้ว เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ The Moon นะคะ พลังงานชาวราศีมีน The Wheel of Fortune แปดดาบ อืม หนึ่งดาบ เจ็ดดาบนะคะ นกมองว่า อืม มีความเป็นไปได้นะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือเขาก็ได้ ที่มีกำแพง มีความกลัวนะคะ เกิดขึ้นในจิตใจอาจจะเป็นเพราะอดีตที่ผ่านมานะคะ ของคุณและเขาก็ได้ที่ ที่กลัวที่จะรัก ที่มีกำแพงขึ้นมา คัดคนที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งหลังจากที่เขามาเจอคุณเนี่ย นกมองว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอาจจะมีความกล้าๆกลัวๆนะคะ ไม่แน่ คือแบบเขา เขากลัวแหละนะคะ ไม่ไว้วางใจใครง่าย แต่ท้ายที่สุดคือเหมือนกับเขาจะเคลียร์พลังงานความกลัวของเขาทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะแบบ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วจริงๆอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าความรู้สึกของเขาอะเป็น The Sun นะ ที่รู้สึกกับคุณก็คือเขามองว่าคุณคือ คนที่ใช่ของเขาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนกมองว่าไม่ว่าเขาจะเคยเจ็บปวดกับความรักมามากมายแค่ไหน มีกำแพงมากมายแค่ไหนท้ายที่สุดอะ เขาจะเคลียร์ความรู้สึกของเขาให้ได้นะ เคลียร์ได้นะคะ แล้วก็ อืม เป็นในลักษณะแบบนั้น แล้วก็ยังไงอีก มาดูสิคะ อืม มาดูว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงเนาะ แนวโน้ม รักแท้ของคุณ แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มเนาะ สถานการณ์ รักแท้ของคุณ แน่นอนนะคะ เราทุกคนย่อมมีอดีตกันทุกคน แต่เราก็ มีสิทธิ์ที่จะเลือกเหมือนกันนะว่าเราจะอยู่กับอดีตหรือว่าเราจะเดินหน้าต่อให้โอกาสดีๆกับตัวเองนะคะทุกคน มาดูกันนะว่า แนวโน้มเป็นเช่นไรคะ แปดถ้วยนะคะ สี่เหรียญ อืม Justice คุณมีโอกาสที่จะให้ คุณมีโอกาสที่จะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม นกก็ไม่ได้อยากอ่านเป็นพลังงานคนเก่านะ เพราะว่าไพ่ใบแรกคือหนึ่งถ้วยนั่นหมายถึงพลังงานของคนใหม่เนาะ ก็จะอ่านแต่พลังงานของคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะ รักแท้ของคุณเนี่ย นกบอกเลยว่า จากที่คุณไม่คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วนะคะ คุณ คุณอาจจะสิ้นหวังหรือคุณไม่ไขว่คว้าในเรื่องของความรักแล้วนะ หวงแหนนะคะ กลัวที่จะต้องแบบถูกทำร้ายหัวใจ เหมือนที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณน่ะ จะ จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ ด้วย ด้วยความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณอยากที่จะแบบ ให้โอกาสหัวใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะ นกเห็นถึงการที่เขาใส่ใจแล้วก็ทุ่มเทใน ในความรักครั้งนี้มากๆ ซึ่งคุณก็ ตอนแรกคุณก็อาจจะแบบ กลัวนะคะ ไม่แน่ใจอะไรแบบนี้ แล้วก็ขึ้นไพ่เดวิลนกมองว่า เป็นความรู้สึกที่ดึงดูดกันสูงมากๆ อืม ดึงดูดกันสูงมากๆ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบ The Sun ขึ้นไพ่หนึ่งดาบ The Sun นะคะ อืม รักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย มีแนวโน้มว่า ก็คือพลังงานขึ้นไพ่ The Sun ก็ดีนะคะ ไพ่ไพ่ Devil เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นไพ่ไม่ดีอย่างเดียวนะคะ พลังงานก็คือขึ้นข้างเคียงกับไพ่ที่ดี ก็หมายถึงว่านำไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ เขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่ตรงแล้วก็ชัดเจนมีพลังงานของการปกป้องดูแลที่สูงมากนะคะ แล้วก็หวงแหนคุณมากนะ คือคุณจะถูกคลั่งรักอะ นก นกมองว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วเขาอะ อืม จะไม่ยอมเสียคุณไปอย่างแน่นอนนะคะ ค่อนข้างแสดงออกแบบชัดเจน อาจจะหมายถึงการที่ เขากอดคุณนะคะ หอมคุณต่อหน้าคนอื่น หรือ เอ่อ คือเขาจะไม่แคร์สื่ออะ เออ ต้องบอกอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบ ห่วงคนรักมาก แล้วก็แสดงออกแบบชัดเจนนะคะ หมายถึงการกระทำของเขาด้วยนะ เออ ก็คืออยากกอดก็กอด อยากแสดงความรักเขาก็จะทำเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่ง อืม ขึ้นไพ่ The Sun น่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังกับความรักครั้งนี้อยู่แล้วนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่หน้าเด็กกว่าวัย หรือว่าเป็นคนที่เด็กกว่าคุณไปเลยก็ได้นะ หรือบางท่านบางคนมีเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ด้วยนะ เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงในกลุ่มในวงสังคมของเขาก็ได้นะ ขึ้นไพ่พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกับมังกรเนาะ แนวโน้มก็คือความรักของคุณจะ ประสบความสำเร็จนะคะ คุณได้สมหวังกับรักแท้คนที่ใช่ของคุณอย่างแน่นอนเนาะ อ่า เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนักลงทุนอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ แนวโน้มนะคะ The Emperor นะ เจ้าของธุรกิจนักการเมือง คนที่มีอำนาจในการสั่งการเนาะ ก็มองว่าความรักของคุณนะ จะชัดเจนแล้วก็มั่นคง จะเป็นความรักที่เติมเต็มให้กันและกันนะ ถ้าคุณแบบเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้ชายที่อบอุ่นดูแล take care คุณปกป้องคุณอะไรอย่างเงี้ย คนนี้เลยนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงมากนะ คุณจะเจอกับคนที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ เราจะรู้สึกปลอดภัยไว้วางใจที่อยู่กับเขาอะไรแบบนี้ค่ะนะ ถ้าคุณชอบแบบนี้นะ ก็คือเขาเลยนะคะ เขาคนนี้ก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาให้ความมั่นคงกับคุณได้นะ อาจจะมีเสียงเด็กหน่อยนะคะ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์เนาะ ก็คือเขาจะเป็นสายปกป้องดูแลอ่ะ เออ อบอุ่นมากๆนะคะ เนาะ อือหือ เขาเหมือนเป็นของขวัญในชีวิตของคุณอะ ขึ้นไพ่เดอะซันอะ เป็นแสงสว่างนะคะ หนึ่งไม้ นกมองว่าเป็นความรักครั้งใหม่เลยนะคะ สำหรับรักแท้ของคุณ คนที่คุณจะได้เจอ คุณจะรู้สึกว่าคุณพึงพอใจกับความรักครั้งนี้นะคะ เขาจะแบบทำตัวแบบสบายๆ คุณจะรู้สึกสบายใจที่จะได้อยู่กับคนคนนี้นะคะ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟัง แล้วก็ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง คุณสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ